เกินร้อยอยู่ในกลุ่มรามสูรเป็นนักสู้ไฟเตอร์ดาวรุ่ง hardcore มาถึงที่นี่เรียบร้อยแล้ว ถ้าพูดดังๆก็ต้องบอกว่าเดินขยับพายัพปั้นเกตุตบมือดังๆต้อนรับเลยครับ
ท่านพี่น้องที่รักประชาธิปไตย นครพนมที่เคารพรักทุกท่านครับ ประเทศนี้เขาปกครองระบอบอะไรเราพี่น้อง ระบอบประชาธิปไตยภายใต้พระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขใช่ไหม แล้วตลอดเวลาตั้งปี 2544 จนถึงปัจจุบันนี้ เราปกครองระบอบอะไรเราพี่น้อง พี่น้องแน่ใจว่ามันเป็นระบอบประชาธิปไตย มั่นใจไหม มั่นใจบางคนก็นี่บางคนบอกมั่นใจ บางคนบอกไม่มั่นใจนี่เสียงแตกแล้วเนี่ย แต่ที่ผมมั่นใจที่สุด ก็คือมั่นใจพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครพนมครับ ผมมั่นใจว่าพี่น้องชาวนครพนม จะปกป้องประชาธิปไตยภายใต้พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขด้วยชีวิตด้วยใช่ไหมครับพี่น้องครับ ได้ใจมาโดยตลอด กวนส้นตีนมาโดยตลอด บอกว่ากฎหมาย ต้องเป็นกฎหมาย นิติรัฐนิติธรรม ประเทศนี้ปกครองหนึ่งรัฐหนึ่งกฎหมายเท่าเทียมกัน ถามพี่น้องคนนครพนมดังๆว่าที่ผ่านมา กฎหมายให้ความเป็นธรรมกับคนไทยเท่าเทียมกันหรือเปล่าล่ะพี่น้อง ให้ความเป็นธรรมกับนายกที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนหรือเปล่าล่ะพี่น้อง ให้ความเป็นธรรมกับนายกทักษิณหรือเปล่าล่ะพี่น้อง ให้ความเป็นธรรมกับสมัครสุนทรเวชหรือเปล่า ให้ความเป็นธรรมกับสมชายวงศ์สวัสดิ์หรือเปล่า ให้ความเป็นธรรมกับนายกยิ่งลักษณ์หรือเปล่า แล้วไหนล่ะนิติธรรมนิติรัฐ มันไม่มี มันไม่มีอยู่ในใจมึง แต่ใจพวกกูนะถึงกูจะจนถึงกูจะยากไร้ถึงกูจะเป็นประชาชนรากหญ้ากูก็มีประชาธิปไตยเว้ย เหยียบย่ำซ้ำเติมกัน กดขี่ข่มเหงกัน เหมือนว่าคนไทย ที่อยู่ในประเทศไทย เกิดบนผืนแผ่นดินไทยไม่ใช่คนอย่างนั้นแหละ ทั้งๆนี่ในประเทศนี้เขาเลิกทาสกันมาตั้งนานปีแล้วมึงไม่รู้เรื่องอะไรควาย ตั้งตัวเป็นอำมาตย์ใหญ่ ตั้งตัวเป็นคนมีความรู้ความสามารถเป็นคนปกครองประเทศไทยมึงก็ได้เป็นได้แค่อำมาตย์ควยเท่านั้นนะวะ เอาแกรู้หรืออำมาตย์ควยแปลว่าอะไร คิดวิเคราะห์แยกแยะอย่าเข้าใจผิด ไอ้พวกนี้เห็นประชาชนเป็นผู้ปกครอง เห็นว่าประชาชนยังยากจน เห็นว่าประชาชนมีการศึกษาน้อย จึงคิดจะปกครองประเทศนี้อยู่ในอำนาจของตนเองโดยไม่ฟังเสียงประชาชน โดยไม่มอบอำนาจให้ประชาชน ทั้งที่ประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยต้องฟังเสียงประชาชนใช่ไหม แล้วมึงทำอะไรทุกวันเนี่ย ปฏิเสธทำไมเล่าพี่น้องทั้งหลาย ว่ามันพยายามทุกวิธีทาง ที่จะไม่ให้ตัวแทนของประชาชนที่ประชาชนเลือกมาในประเทศนี้ ได้ปกครองตนเอง ตามระบอบประชาธิปไตยภายใต้มหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีแต่มุ่งที่จะทำลายล้าง ขบวนการประชาธิปไตย ที่มาจากมือประชาชนตลอดเวลาทั้งที่แกจะตายห่าอยู่แล้วใช่ไหมพี่น้อง เอาแกรู้หรือผมว่าใคร เอารู้หรือว่าใครคนจะแก่จะตายห่าน่ะเป็นใคร ที่จริงพวกเราไม่เกี่ยวกับใครเลย มึงจะหัวงอกจะหัวดำเป็นเรื่องธรรมชาติ มึงจะชอบข้างหน้าชอบข้างหลังก็เป็นเรื่องของมึงเป็นเรื่องธรรมชาติไม่เกี่ยวกับกู แต่ที่เกี่ยวกับกูคือประชาชนนั่นคืออำนาจตามระบอบประชาธิปไตย เข้าคูหาเลือกตั้ง หนึ่งขีดหนึ่งเสียงหนึ่งคนหนึ่งเสียงยากดีมีจนเท่ากันหมดถือหนึ่งเสียงเท่ากันใช่ไหมคนนครพนม แต่นี่พยายาม ไม่ลดละ ที่จะช่วงชิงปล้นอำนาจประชาชน ปล้นอำนาจโดยใช้กำลังทหาร เมื่อก่อนนี้ทำตลอด เป็นผบ.เหล่าทัพ ตำแหน่งแค่อธิบดีใหญ่กว่ารัฐ ไม่ใหญ่กว่าปลัดกระทรวง เล็กกว่าปลัดกระทรวง เล็กกว่ารัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเล็กกว่ารัฐมนตรีช่วยกลาโหมเล็กกว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเล็กกว่านายกรัฐมนตรีแต่ทำตัวกลางกวนส้นตีนเหลือเกิน ผมพูดถึงที่ผ่านมาส่วนปัจจุบันจะรับก็แล้วไป พี่น้องทั้งหลาย ทำตัวกลาง ยิ่งใหญ่ ไม่สนใจว่าประชาชนจะคิดอย่างไร อยู่ดีๆ ก็ปฏิวัติ อยู่ดีๆ ก็บอกจะปฏิรูป เดี๋ยวปลดนายก ทักษิณ ข้อหาไม่มีอะไรเลย เอาข้อกฎหมายมาอ้าง ฝ่ายกฎหมายทางเราก็บอกว่าไม่ผิด ข้อกฎหมายรัฐธรรมนูญแต่กฎหมายแม่ก็บอกไม่ผิด แต่ผลที่สุด ไม่รู้จะทำอย่างไร มันก็กลางพจนานุกรมตัดสินให้สมัครสุนทรเวชตกลงในกระทะได้เช่นเดียวกัน พี่น้องทั้งหลาย ไหนละกฎหมายที่เป็นธรรม ไหนละกฎหมาย ที่ให้ความเป็นธรรมกับประชาชน หนึ่งนิติรัฐหนึ่งนิติธรรม ไม่มีสำหรับคนเสื้อแดง ไม่มีสำหรับคนไทยแล้วหรือมีแต่พวกมึงใช่ไหม ถ้ามีแต่กฎหมายเขา ไม่มีกฎหมายเรา กฎหมายเขาทำอะไรก็ไม่ผิด กฎหมายเรา ทำอะไรก็ผิด มีแต่พวกเขาไม่ผิดพวกกูผิดตลอดแล้วมันจะอยู่ร่วมกันยังไงแล้วในประเทศไทย แล้วมันจะอยู่อย่างสันติได้อย่างไรแล้วพี่น้องนครพนม พี่น้องทั้งหลาย ชักกวนส้นตีน มันต้องพูดกันให้ชัดๆไปเลย พูดต่อหน้านักสู้นครพนมมันต้องพูดชัดๆ ไม่ชัดได้ยังไง พี่น้องทั้งหลาย ทำกับพวกเราเหลือเกิน เหมือนกับพวกเราไม่ใช่คนไทย บีบคั้นทางข้อกฎหมาย เลือกตั้ง แค่หันตูดออกถนนมึงก็บอกว่าเป็นโมฆะ จำได้ไหมเลือกตั้งโมฆะ คนไปเลือกตั้ง20 ล้านคนไม่เลือกตั้ง28 เขตมันบอกว่าเป็นโมฆะเพราะพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้ลงเลือกตั้ง กูถามหน่อยคนพ่อคนแม่มึงเป็นเทวดามาจากไหนล่ะมึงใหญ่กว่าคนมึงมาตรงไหน ไม่มีมึงพรรคเดียวเนี่ยประเทศชาติเดินไม่ได้เลยหรือไง ไม่มีมึงพรรคเดียวประเทศนี้ไม่เจริญหรือไง ไม่มีมึงพรรคเดียวคนไทยยากจนหรือไง ไม่มีมึงพรรคเดียวคนไทยไม่ร่ำรวยไม่เจริญหรือไง พะโท มึงไม่ต้องบอกหรอกว่าอภิสิทธิ์ บอกจะเว้นวรรคทางการเมือง มึงเว้นวรรคไปทั้งชาติเลยไม่ต้องมาเลย แล้วเว้นวรรคไปทั้งพรรคเลยมึงไม่ต้องมาเลย เพราะมึงไม่เคยทำอะไรให้ประชาชนได้หายจนเลย ไม่เคยทำให้ประเทศนี้เจริญรุ่งเรืองเลยใช่ไหมพี่น้อง และมึงจะมาตอแหลทำไม วันนี้ทำเป็นเดินมาออกข้างนอก พี่น้องครับ แยกกันเดินร่วมกันตี สุเทพอยู่เป็นเลขาเป็นรองนายกพรรคประชาธิปัตย์ รองนายกฝ่ายความมั่นคง จำมันได้ไหมแล้วที่มันมีส่วนร่วมในการฆ่าประชาชนจำได้ไหม และกฎหมายทำอะไรมันได้ไหม มันยิ่งใหญ่ไหม นี่เขาบอกว่ายุติธรรมไม่มี ความสามัคคีมันไม่เกิดใช่ไหมชาวนครพนม พี่น้องดู ถ้าประเทศนี้ แผ่นดินประเทศนี้มันจะสูงขึ้นเมื่อมันมีมึงมาร่วมรัฐบาลมาร่วมชายคารัฐประหารประชาธิปไตยเท่านั้นแน่ประชาธิปัตย์ มึงไม่ควรมาแล้ว พอได้แล้ว วันนี้ทำมันเดินเสนอหน้า ออกอยากจะมาเป็นคนกลางคนกลางนี่สิชิบหาย นี่ เอาพี่น้องนครพนม ไหนชูนายกคนกลางให้ผมดูหน่อยสิ สูงสูงเลย จะได้ออกทีวีพร้อมกัน นี่ไงนายกคนกลาง อยากเป็นอ๋อพลเอกเปรมไม่ต้องถามเขาไม่มีตรงนี้ พี่น้องทั้งหลาย ทุกวันก็พูดอยากได้นายกคนกลาง แล้วนายกจากการเลือกตั้งของประชาชนที่นั่งตาดำๆอยู่เนี่ยมึงเอาไว้ที่ไหนไรสด มึงเอาไว้ที่ไหน นายกที่ประชาชนเขาเลือกมาทุกจังหวัด แล้วชนะเลือกตั้งจากมือประชาชนมึงเอาไว้ตรงไหนไรสด เอาไว้ตรงไหน วันวันพูดจะนายกคนกลางนายกคนกลางคนกลาง มันมีที่ไหนแล้ว มีความพยายาม ให้นายกลาออกนายกลาออก ท่านลาออกทำไม ในเมื่อนายกมาจากการเลือกตั้งของประชาชนตาดำๆที่อยู่นครพนมลาออกทำไม กฎหมายรัฐธรรมนูญเขาก็บอกแล้วว่าเมื่อยุบสภาหมดสถานะ การเป็นผู้แทน หมดไปแล้วสภาไม่มีแล้ว แต่ตามกฎหมายมาตรา110 181เขาบอกว่า ต้องรักษาการไปจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่ จะมาปลดซ้ำๆซากๆไปได้ แต่มึงก็ตีความทุกวัน ตีความแม่งลงทุกวัน ตีความตะแบงไปตะแบงมา ไม่เคยอยู่ในร่องในรอย จนวันนี้นักเรียนที่เรียนกฎหมายไม่รู้จะเดินทางไหนแล้วที่เป็นกฎหมายของประชาชน และความเป็นธรรมไม่ได้แล้ว พี่น้องดูสิครับมันทำ แล้ววันนี้พี่น้องทั้งหลาย มันแยกกันทำ แยกกันเดินร่วมกันตี สุเทพ เดินทุกวัน ปลุกระดมทุกวัน บอกว่าจะเอา ให้ประเทศนี้ เว้นวรรคให้นายกเว้นวรรคการเมือง ต้องปฏิรูปก่อน ค่อยมีการ สิทธิ์มึงไม่ต้องถามมึงไปถามพ่อมึงเลยสุเทพเทือกสุบรรณว่าจะให้เลือกตั้งเมื่อไหร่ พอทุกวันนี้สุเทพมันเป็นใหญ่แล้วใช่ไหมแล้ว ทำตัวยิ่งใหญ่ในแผ่นดิน ทุกที วันนี้ไม่ต้องหาคนกลางหรอก ถ้าอยากจะเลือกตั้งไปถามสุเทพคนเดียว แล้ววันนี้ดูสิกรรมการเลือกตั้งแต่ละคน กรรมการเลือกตั้งกกต.แปลว่าอะไรพี่น้อง อะไรนะ อีกทีสิ แห่งคนตีน เอามาได้ยังไงวะนั่น ไอ้พวกนี้มันมาตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ2550 โดยสว ส่วนใหญ่เป็นพวกมันที่แต่งตั้งมา และตั้งคน7 คนเอามาเลือกคนไว้73 คนในสภา และในผู้ที่สภา มีมากกว่าเพื่อน ในสภาก็ไปแทรกแซงเขา บอกเขาเลือกตั้งไม่ได้เดี๋ยวแพ้ทักษิณก็ใช่นะสิพวกมึงมันสมองหมาปัญญาควาย มึงอยากชนะทักษิณมีทางเดียวคือทำงานแข่งกับทักษิณ เอาชนะทักษิณให้ได้ แต่นี่มึงไม่ทำ ไฟรถไฟฟ้าความเร็วสูงเขาจะมา มึงก็บอกอย่าเพิ่งไปขี่เกวียนก่อน จนวันนี้สสชูกันเนี่ย พี่ขจิตบอกว่าเอาสสชูกันพาไปยักไปหน่อยสิ พาไปฝั่งลาว ไปเจอเจ้าแขวงเมืองลาว ไปดูเลยครับไป ดูโครงการก่อสร้างถนนรถไฟความเร็วสูงที่ฝั่งลาว พี่น้องครับ แล้วบ้านเราเหลืออะไรแล้ว ขี่เกวียนกันแล้ว นี่ไงพี่น้องทั้งหลาย ผลงานอำมาตย์นะชินะพี่น้อง ทำให้สส นครพนม วันนี้สสเดือนบอกผมบางครั้งบอกว่าพี่พยัคฆ์ หนูมีทางออกให้คนนครพนมแล้วจะสร้างหอคอยสูงๆให้คนนครพนมคอยดูรถไฟความเร็วสูงที่ ฝั่งลาว พี่น้องครับ แม่ทัพไพจิตรนะศรีวรขาน บอกเลยออกไปนี้คนอีสานหางบ อย่างสสเดือน ให้สร้างหอคอยคอยดูรถไฟความเร็วสูงบ้านเขา มันอายเขาไม่แล้ว มันด่าจะประชาธิปัตย์ว่าสมองหมาไม่ได้แล้วมันต้องด่าไอ้พวกอำมาตย์ด้วยว่าสมองหมาปัญญา ไม่เอาไม่เอาพูดอย่างนี้ไม่ใช่อีสานสมองหมาปัญญา เสียงค่อนข้างชัดเจนขึ้นสมองหมาปัญญาอะไร วายบ้านแกเขาเรียกอะไรนะ สมองหมาปัญญา ชัดเจนเหลือเกิน จะมีนายกคนกลางก็ไม่ได้ เพราะกฎหมายไม่มี และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านดำรัสไปแล้ว เมื่อปี 2549 ว่ามีนายกคนกลางนี่ไม่มี นายกคนกลางทำไม่ได้มันไม่เป็นประชาธิปไตย แต่มีคนพยายามครับพี่น้อง พี่น้องอย่าไปสนใจระเบิดแม่งระเบิดทั้งปีทั้งแม่งเลย ไอ้ห่า เขาจะปาใส่กับจุดระเบิด และบางทีเป็นคนแสดงกลัวเลย ฝนตกลอยหายังอยู่ได้เลย ไอ้ที่นั่งอยู่นี่เคยสี่แยกและประสงค์มาก่อน ปาสายไปฟังปาสายไปไอ้พวกนั้นยิงตลอดเวลาปุ๊บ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 กูยังอยู่ได้เลย มันจะหันไอ้นาคละ ไม่รู้จักคนนครปฐมตอนนครพนมซะแล้วไอ้พวกนี้ ไม่รู้ซะแล้ว พี่น้องครับถามจริงๆเถอะ มีตีนไหม ไม่ต้องยกตีนไม่ต้องยกตีน พี่น้องครับ อ๋อ จุดพลุเผาสุเทพ อ้าวพี่น้องตบมือส่งวิญญาณมาหน่อย พี่น้องครับ นี่พี่ขจิตพามาส่งวิญญาณสุเทพหรือเนี่ย แม้พี่น้องทั้งหลายอวดเก่งอวดกล้าจังเลยใหญ่ชิบหายเลยก็กฎหมายมันเป็นของเขา พูดซ้ำหน่อยก็ได้เขาตรงไหนไม่ผิด เขาอย่าเที่ยงก็ไม่ผิด เขาสอยดาวผิดไหม เขาแพงผิดไหม ก็กฎหมายมันของเขา เวลาของเรานี่ผิดแน่มาทุกเรื่อง แล้ววันนี้พี่น้องทั้งหลาย ไม่ต้องถามหรอกในยามสงคราม ยามสงครามไม่ต้องถามความยุติธรรม ยามศึกยามสงครามไม่ต้องถามเรื่องข้อกฎหมาย สู้ก็สู้กับมันเลยไม่ต้องฟังมันแล้ว เพราะมันบอกแล้วว่า มันทำได้ทุกอย่างประเทศนี้ ความยุติธรรมมันไม่มี ความสามัคคีมันเกิดไม่ได้ ความยุติธรรมเลือกฝ่ายสงครามประชาชนมันก็เกิดแล้วพี่น้องใช่ไหม ไม่ถามหรอกสู้ไม่สู้เพราะไอ้หน้าที่นั่งอยู่เนี่ยสู้ทุกคนใช่ไหม งั้นขอเสียงดังๆว่าสู้กับมันหน่อย เอากับมันไหม สู้กับมันไหมแล้ว ยาย95ยังบอกสู้ มึงก็ต้องรู้ไว้ ว่าประเทศนี้ คนที่นั่งที่นี่นครพนม ก็เป็นคนไทย ที่พร้อมจะปกป้องประชาธิปไตย ภายใต้พระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขตลอดเวลาเช่นเดียวกันใช่ไหมครับพี่น้อง จึงไม่ต้องอธิบายความว่า ไอ้ที่นั่งอยู่นี่ดูทีวี ดูโทรทัศน์ฟังวิทยุอ่านหนังสือพิมพ์รู้ทุกเรื่อง เป็นคนมีความรู้เข้าใจหมดแล้วว่าถูกกดขี่ยังไงข่มเหงยังไงถูกอารักเอาเปรียบยังไงอยุติธรรมไงรู้หมดแล้วใช่ไหมนครพนม พี่น้องทั้งหลาย หนทางสุดท้าย ของการรักษาประชาธิปไตยไว้ เพื่อให้ลูกหลาน การรักษาประชาธิปไตยไว้ ให้ลูกหลานในอนาคต เราไม่ได้สู้คราวนี้เพื่อตัวเองแต่เราสู้รักษาประชาธิปไตยให้ลูกหลานไทยทั้งประเทศใช่ไหมพี่น้อง ขอเสียงโห่ดังหน่อยสิ ให้มันได้ยินไปเลย ให้มันรู้ไปสิกูจะสู้กับมึง พี่น้องครับ เข้าใจกันแล้วใช่ไหม ถึงผมจะมาไกล แต่หัวใจมันอยู่ใกล้ๆพี่น้องเพราะรักประชาธิปไตยเหมือนกัน พี่น้องทั้งหลาย มีทางเดียวเท่านั้น ที่จะปกป้องนายกรัฐมนตรี ที่มาจากการเลือกตั้งจากน้ำมือประชาชนได้ คือลุกขึ้นมาต่อสู้ปกป้องรัฐบาลประชาธิปไตยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรด้วยกันครับพี่น้อง ส่วนจะสู้อย่างไร ไม่ต้องถามผม ถามพ่อใหญ่ที่อยู่ข้างหลัง ถามข้างหลังนั่น แม่ทัพทั้งนั้น นี่สสจังหวัดอะไร ชื่อยัง นี่ใคร รู้จักใช่ไหม เป็นแม่ทัพให้พี่น้อง คนโน้นใครเสื้อดำขจิตนามสกุลอะไร พี่น้องครับ คนโน้นใครผู้หญิงน่ะ ขนาดคลอดก่อนกำหนดยังลุกขึ้นมาสู้เลย เอาจริงเหรอ เขาบอกคลอด6 เดือน ถึงตัวเล็กแต่ว่าใจใหญ่ และพี่น้องครับ เพื่อนผมเนี่ย คนนี้รู้จักไหม เป็นสสใช่ไหม พี่น้องครับ แม่ทัพใหญ่ภาคอีสาน พร้อมจะยืนอยู่ต่อหน้าพี่น้องประชาชนโดยไม่หวาดหวั่น เช่นเดียวกับพี่น้องประชาชนชาวภาคอีสานทุกผู้ทุกนาม อายุอานาม มากโขอยู่ แต่ว่าจิตใจ ยิ่งใหญ่ พร้อมฝ่าฟันของภัยทุกเรื่อง เพื่อรักษาประชาธิปไตยไว้ให้ลูกหลาน แม่ทัพใหญ่ สายประชาชน พระจิต ตีวรขานครับพี่น้องครับ ตบมือดังๆหน่อย นี่คือพ่อใหญ่ไพจิตร จะลุกขึ้นนำทัพร่วมกับพี่น้องแม่ทัพทั้งหลาย เราจะกอบกู้ประชาธิปไตยให้อยู่ในมือประชาชนด้วยกัน เราจะร่วมกันสู้ด้วยกัน พี่น้องทั้งหลายผมเป็นคนสิงห์บุรี บ้านอยู่บางนาจัน ยามศึกเรารบ ยามศึกเรารบที่บางระจัน 2308 ปกป้องแผ่นดินที่พม่าลุกลานไว้ให้กรุงอโยธยา8 ครั้ง แต่คราวนี้ พี่น้องทั้งหลายเป็นชาวอีสาน ปั้นข้าวเหนียวรวมกัน ให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน รวมพลคนอีสานปกป้องประชาธิปไตย พี่น้องทั้งหลายผู้รักประชาธิปไตย ผืนแผ่นดินที่ราบสูงทั้งหลาย จ๋าสิ พี่น้อง ผู้รักประชาธิปไตยที่ราบสูงทั้งหลาย พี่น้องที่รักประชาธิปไตยที่ราบสูงทั้งหลาย พอได้ยินเสียงจ๋ารู้ว่าสู้ทันที พี่น้องครับ ผมภูมิใจที่มายืนอยู่แผ่นดินต่อหน้าพี่น้องทั้งหลายที่นี่ ผู้ว่าราชการจังหวัด นั่งฟังแล้วจะออกมาสู้กันไหมล่ะผู้ว่า เอาตบมือผู้ว่าหน่อย อย่าไปถามว่าตำรวจสู้ไหม ตบมือให้ผู้การหน่อย นี่ เอากันหมดแล้ว แล้วมึงจะเอาไงกับพวกกู มึงจะกวนส้นตีนต่อไหม ถ้ามึงกวนส้นตีนพวกกู ก็ถามส้นตีนพวกกูก่อนว่ากูยอมมึงไหม พี่น้องครับ10 พฤษภาอักษะ อย่ารู้นะว่า อย่าไปถามว่าอักษะอยู่ตรงไหน อักษะบ้านใครอย่าไปถาม ไปมาแล้วใช่ไหม ส่วนที่เหลือ ให้ฟังเสียง ปรีกอง จากสสของท่าน จากแม่ทัพภาคอีสาน ไพจิตรศรีวรขาน จะลั่นกองรบชักชวนพี่น้อง ยกทัพประชาชนไปกอบกู้ประชาธิปไตยที่กรุงเทพมหานครร่วมกัน ขอความมั่นใจด้วยเสียงดังๆสักทีดิพี่น้อง เอาให้มันเต็มที่ไปเลย เอาอีกสิพี่น้อง ให้รู้ว่ากูจะสู้กับมึง แค่นี้แหละชื่นใจขอบคุณครับ
พี่น้องที่เคารพครับ นั่นคือขุนทัพของพรรคในนามของรามสูร